เมื่อถ้าคุณอยากต้องการเพื่อนแล้วก็นี่เลย มากกี้และเพื่อนๆ สติกเกอร์ลายลายเส้นน่ารักน่ารักสไตล์เด็กๆ สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ผ่านทาง LINE Store ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะ หรือซื้อผ่านทางแอปของไลน์ก็ได้นะ
It's the one and only D-O Double G. You know I'm
สวัสดีครับ ผมโจเดอะสนิเกอร์นะครับผม วันนี้นะครับเป็นรายการใหม่นะครับ นั่นคือชื่อ The Best Top 10 นะครับผม
It's the one and only D-O Double G.
วันนี้นะครับเราจะมาเสนอเรื่อง 10 อันดับนางเอกไรเดอร์สุดฮอตและเซ็กซี่ที่สุดนะครับผมถ้างั้นไปดูเลยไป เราจะมาเริ่มด้วยอันดับที่ 10 กันนะครับผม นางเอกจากเรื่อง Masked Rider Kabuto นะครับ กับตัวละครที่ชื่อคุซาคาเบะฮิโยรินะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้รับบทโดยนักร้องนักแสดงนางแบบคนนี้ ซาโตนากะยูอิ เธอคนนี้นะครับเกิดในวันที่ 10 มกราคม ปี 1986 ซึ่งปัจจุบันนั้นเธอคนนี้ได้ออกจากวงการไปแล้ว ตั้งแต่หลังที่แสดงซีรีส์มาสค์ไรเดอร์คาบุโตะ ซึ่งก็ทิ้งแค่ภาพสวยๆให้เราได้ดูแก้คิดถึงนั่นเองแล้วครับผม อันดับที่ 9 นางเอกจากเรื่อง Mask Rider Den O กับตัวละครที่มีชื่อว่าฮานะ ซึ่งรับบทโดยนางแบบสาวกราเวียสุดเซ็กซี่ คุณชิราโตชิยูริโกะ เธอคนนี้นะครับเกิดในวันที่ 29 เมษายน ปี 1983 และ
Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน
ไม่ใช่ละไอ้สัส เธอคนนี้นะครับโด่งดังมาจากบทของฮานะใน Mask Rider Den O แต่ทว่าอยู่ๆเธอก็หายไปซะดื้อๆทิ้งบทที่กำลังถ่ายทำอยู่ จนกระทั่งทางกองถ่ายเขาต้องแก้บทเป็นโคฮานะนะครับ โดยให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยมาแสดงแทน ซึ่งช่วงนั้นได้มีข่าวลือว่าเธอมีลูกบ้าง เธอเล่นได้ไม่ดีบ้าง เธอมีปัญหาสุขภาพบ้าง แต่ทั้งหมดนั้นไม่เป็นความจริงครับ ซึ่งปัจจุบันเธอนั้นได้ออกจากวงการไปแล้วอย่างเงียบๆด้วย ซึ่งก็ทิ้งแค่ภาพให้เราหายคิดถึงเท่านั้นเองล่ะครับ อันดับที่ 8 นางเอกจากเรื่อง Magic กับ Magic The Magic The Show Time นั่นคือเรื่อง Mask Rider วิสาทกับตัวละครที่ชื่อว่าโฮโยมิ ซึ่งรับบทโดยนักร้องนักแสดงคนนี้ครับ นั่นคือคุณโอคุนากะมาโคโตะนั่นเองครับ เธอคนนี้นะครับเกิดในวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 1993 เธอคนนี้นะครับยังเป็นถึงอดีตสมาชิกวงไอดอลชื่อดังแห่งย่านอากิบาฮาระ นั่นคือวงพาสโป้นั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะมาถึงอันดับที่ 7 กันเลยนะครับผม นั่นคือนางเอกจากเรื่องโว้โว้โว้อีโคเซโว้โว้โว้โฟเซ มาสค์ไรเดอร์โฟเซ่นั่นเองครับ กับตัวละครที่ชื่อว่าโจจิมะยูกิ ซึ่งรับบทโดยคุณชิมิสึฟูมิกะ เธอคนนี้นะครับเกิดในวันที่ 2 ธันวาคม ปี 1994 ปัจจุบันเธอได้ลาออกจากวงการไปแล้ว เนื่องจากเธอบอกว่าทางทีมงานของโตเกียวกูได้กดดันเธอมากเกินไป จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอต้องออกจากวงการ อันดับที่ 6 นางเอกจากเรื่อง Masked Rider โอ๊ต กับตัวละครที่ชื่อว่าอิซึมิฮินะ ซึ่งรับบทโดยนักแสดงและนางแบบคนนี้ครับ คุณทาคาดะริโฮะเธอคนนี้นะครับเกิดในวันที่ 16 สิงหาคม ปี 1994 ซึ่งเธอก็ยังมีผลงานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน มาถึงอันดับที่ 5 กันนะครับผม นั่นก็คือนางเอกจาก Mask Rider Ex-Aid ซึ่งเป็น Mask Rider ที่กำลังฉายอยู่ที่ญี่ปุ่นในตอนนี้ครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่าคาริโนะอาซึนะหรือป๊อปปี้ปิโปปาโปะ ซึ่งรับบทโดยนักแสดงสาว คุณมัตสึดะลูกะ เธอคนนี้นะครับเกิดในวันที่ 30 ตุลาคม ปี 1995อันดับที่ 4 นางเอกจากเรื่องมาสค์ไรเดอร์แห่งความผิดมาสค์ไรเดอร์ดีเคดนั่นเองครับ กับตัวละครที่มีชื่อว่าฮิคารินัตสึมิ ซึ่งรับบทโดยนักแสดงนางแบบแฟชั่นคุณโมริ คนละคนและไอ้สัส รับบทโดยคุณโมริฮันนะ เธอคนนี้นะครับเกิดในวันที่ 22 มิถุนายน ปี 1988 ปัจจุบันเธอนั้นยังมีผลงานต่อเนื่องอยู่นะครับ อันดับที่ 3 นางเอกจากเรื่อง Masked Rider ได้ กับตัวละครที่มีชื่อว่าชิจิมะคิริโกะ รับบทโดยนักแสดงและนางแบบสาวกาเวีย คุณฟูจิดะริโอ เธอคนนี้นะครับเกิดในวันที่ 27 กันยายน ปี 1991 ปัจจุบันเธอยังมีผลงานอย่างต่อเนื่องแบบไม่ขาดสายเลยแหละครับผม อันดับที่ 2 นางเอกจากเรื่องคาเมนไรเดอร์อากิโตกับตัวละครที่มีชื่อว่าคาซายะมานะ ซึ่งรับบทโดยนักแสดงและนางแบบสาวกาเวียสุดเซ็กซี่ คุณอากิยาม่ารินะ เธอคนนี้นะครับเกิดในวันที่ 26 กันยายน ปี 1985 และเธอคนนี้นะครับโด่งดังมาจากมาสค์ไรเดอร์อากิโตะ และยังเป็นซีรีส์ที่ทำให้เธอแจ้งเกิดในวงการครั้งแรกอีกด้วย นอกจากนี้เธอยังเคยรับบทนาโอมิ บริกรสาวสุดเซ็กซี่ในมาสค์ไรเดอร์เดนโอมาแล้วด้วย ถึงแม้ว่าเธอจะยังคงรับงานแสดงอยู่ แต่ว่าคงน้อยลงกว่าเดิมเพราะว่าเธอเพิ่งเป็นคุณแม่มือใหม่นั่นเอง ในที่สุดเราก็มาถึงอันดับที่ 1 จนได้นะครับ ซึ่งเธอคนนี้เป็นที่ 1 ของที่ 1 ของที่ 1 จริง ๆ ครับ ซึ่งเธอคนนี้ก็คือนางเอกจากมาสค์ไรเดอร์ไฟกับตัวละครตัวนี้ครับโซโนดะมาริ รับบทโดยนักแสดงนางแบบสาวคนนี้ครับ และเธอคนนี้ยังเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนเลย เธอก็คือคุณฮางะยูเรียนะครับผม เธอคนนี้นะครับเกิดในวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 1987 ซึ่งปัจจุบันเธอยังมีผลงานการแสดงมาอย่างต่อเนื่อง เอาละครับ จบคลิปแล้วแล้วครับ ก็ยังไงก็สามารถกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานั้น ผมจะบอกว่าของเขาดีจริงๆ
It's the one and only D-O Double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah. You know the West.